Afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.
EP นี้เราก็มากับฝนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าองค์พระปฐมนะครับ ยังขึ้นไปไหว้ไม่ได้ ได้แต่ธูปแต่เทียนนะครับ แต่ยังไปไหว้ไม่ได้ครับฝนตกครับ ดูบรรยากาศ หลบฝนเป็นแถบครับ โอ้โห
หมุนทุกขวดหมุนทุกขวด หมุนทุกขวดหมุนทุกขวด
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ Big on Tour นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวงานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ งานเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 ตุลานะครับ ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็ฝนรินๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปกราบ องค์พระปฐมนะครับ แล้วก็จะเดินชมบริเวณรอบนอก แล้วก็ไปปาลูกโป่งนะครับ รอดูว่าจะหมดกันกี่บาท และจะได้ตุ๊กตากลับบ้านไหม เดี๋ยวไงไปชมกันครับ ครับผมจุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบบูชาดอกไม้แค่ที่กราบไหว้สักการะองค์พระปฐมนะครับ แล้วก็วันนี้ฝนก็ตกนะครับ ก็จะเป็นที่จุดนี้นะครับที่บูชาดอกไม้ ครับหลังจากเดินมาสักพักนะครับ ก็หิวครับ ก็เลยเข้ามากินหอยทอดนะครับ พากันสั่งหอยทอดไป รอสักพักแล้วครับ เดี๋ยวคงได้กิน แต่ตอนนี้ฝนตกนะครับ แล้วก็แบบ เปียกทั้งตัวแล้วครับ แบบ ตกตั้งแต่ 6:30 นะครับ จนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลย เดี๋ยวไงรอชมกันครับ หอยทอดหน้าตาจะน่าทานไหม ครับตอนนี้ก็ได้หอยทอดมาแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไงกินข้าวกันก่อน ค่อยว่ากันอีกที เราจะเดินไปเล่นปาโป่งเล่น เสี่ยงโชคอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ตุ๊กตากลับบ้านไหม หลังจากที่กิน อะไรนะเรากินอะไรเมื่อกี้ ผัดหอยทอด ไอหอยทอด ไม่อิ่มนะครับ ต่อที่ขนมจีนน้ำยากะทิอีก เดี๋ยวไงมาชิมกันว่าจะอร่อยไหม พอได้นะครับได้
นะขยับมาดูตรงนี้ใกล้ๆ ค่อยๆค่อยๆให้มันแผ่ให้มันแผ่ เห็นไหมเห็นไหมเขากำลังจะถ่ายเดี๋ยวไปลง YouTube เขาจะไปลงช่อง YouTube แล้วครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเวลาเขาออก YouTube แล้วก็ช่วยไลค์หน่อยช่วยกดหน่อยกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำชุดใหม่ๆออกมาให้ดูใน YouTube ถ้าไม่มีคนติดตามเราก็ไม่มีกำลังใจจะทำต่อแล้วครับไม่รู้จะทำไปทำไม ไม่มีใครติดตามดู <laughs> คนเราบางทีมันดังได้ใน YouTube นะ ลองดู เห็นไหมเห็นไหม น่าดูแล้วตัวเนี้ย
ได้ครับเอื้อมได้ครับไม่โกรธครับเอื้อมได้ไม่โกรธครับ
อยู่บนเขาแท้ๆอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ก็ขอถามครับได้ไหม
หลวงพ่อ
ได้
สติตั้งสติให้เป็น อย่าง นี้หลวงพ่อ กำลังได้บอกกันมานะครับ มีช่องของตัวเองช่อง
โอ้โห ไม่ได้นะครับดาวยังอยู่ครับไม่ได้เดี๋ยวไปเล่นต่อไป อันนี้ก็ใส่แล้วก็ยิงเลยใช่ไหมพี่ ผมก็ไม่รีบเหมือนกัน ครับลองดูครับคือถ้ายิงกระป๋องตกครับ ก็จะได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว ลองดูว่าจะโดนไหม เอา50พี่ <laughs> ครับรอดู เฮ้ย นัดที่สองครับ อ๋อทำไมมันไปแต่ทางเดียวอ่ะ พอครับพอ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินหาอะไรเล่นกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยิงกระป๋องครับ เท่าไหร่ครับ นี่ก็คือยิงให้กระป๋องมัน ล้มหรือให้ตก ขอให้ล้มทั้ง3กระป๋องเลยไหมครับ กี่นัดครับ20แต่ก็จะลองเล่นกันดูครับ ครับ ลองดูครับว่าจะแม่นไหม ได้ตุ๊กตาแล้ว เอาหมีก็ได้หมี นี่ครับตัวนี้ ครับ เอามา ได้ตุ๊กตามาหนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรเล่นอีกครับ ครับเดี๋ยวพามาปาลูกโป่งกันนะครับ20 บาทได้5 ดอกนะครับ ไม่รู้ว่าจะปาแตกไหม ดอกที่หนึ่ง ดอกที่หนึ่งแล้วครับแต่เหลือ4 ดอก ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ โอ้โหดอกสุดท้ายแล้วครับจะได้ไหม ดอกที่ห้า เอาอะไรเดียวกัน อะไรก็ได้ใช่ไหมพี่
อะไรก็ได้ครับด้วยเลยครับ
เอาหมีตัวนั้นพี่ ใช่นะครับตัวที่สี่ครับ
ไอ้ลายสีเทาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ขอบคุณครับ นะครับได้หมีมา เป็น2 ตัวแล้วครับ ไปเดินต่อ ครับสำหรับวันนี้ผมก็พาทุกคนมาไหว้องค์พระธาตุแล้วก็เดินกินเดินเที่ยวชมในงานวัดแล้วก็ไปยิงปืนนะครับก็ได้ตุ๊กตามา สำหรับใครที่ยังไม่มานะครับก็มีเวลานะครับเพราะงานมีตั้งแต่วันที่ 23 ตุลานะครับถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับก็จะมีเวลาอีกหลายวันยังไงก็มาเที่ยวชมกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากด้วยนะครับช่อง Big on Tour ยังไงวันนี้ก็บ๊ายบายครับ